สวัสดีครับ ผมบอยครับจาก Boy Drumza Channel นะครับ เนื่องด้วยจาก มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทักเข้ามาหลายคนเลยว่า เฮ้ยทำไมเสียงกลองผมในในคลิปที่อัดในรายการที่อัดทำไมมันเสียงดีจัง มันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง มันมีวิธีการต่อยังไงบ้าง setup ยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำครับว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ ไปไปดูกันเลยครับผม ครับผมที่นี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ที่จำเป็นที่เราจะต้องมีนะครับ อย่างแรกเลยก็คือนี่ครับ drum pad หรือกลองไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวผมเลือกใช้ Roland SPD-30 นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วเรื่องคุณภาพเสียงวัสดุอุปกรณ์ การบริการนะครับที่ร้านเขาดูแลดีมากครับ เป็นร้านหนึ่งที่ใจดีมากเลยนะครับ ก็คือร้าน ธีระมิวสิกนั่นเองนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจครับก็เข้าไป เลือกชมไปลองได้เลยครับ ที่ร้านพี่ๆเขาใจดีครับ แน่นอนครับมาอย่างที่สองนะครับก็อย่างที่สองก็คือ audio interface นะครับ ส่วนตัวผมเลือกใช้เป็น เอส เอส แอล สอง plus นะครับก็ เรื่องคุณภาพเสียงนะครับ เรื่อง อขนาดมันพกพาง่ายครับ พกพาสะดวกที่ไหนได้ แล้วก็ราคาจับต้องได้ครับ ไม่แพงมากครับ ครับ ส่วนอย่างที่สามที่เราจำเป็นจะต้องมีเลยก็คือคอมพิวเตอร์ครับ แล็ปท็อปครับ ก็เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ครับ แต่แต่ส่วนตัวผมเลือกใช้เป็น MacBook ครับผม โอเคครับ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อระหว่าง Drum Pad ตัวนี้ กับคอมพิวเตอร์ เครื่องนี้ แล้วก็ Audio Interface ตัวนี้ด้วย สาย MIDI ตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ติดตั้งเลยครับผม มาโอเคครับทีนี้ นี่คือเสียงเสียงจากกล้องเลยนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ setup กลองไฟฟ้าเพื่อนๆให้พร้อมใช้ก่อนนะครับ ต่อ kick ต่อ hi-hat pedal ให้พร้อม ทีนี้เราก็มาดูด้านหน้าของกลองไฟฟ้าเรานะครับ เพื่อนๆจะเห็น รูที่ตรงนี้นะครับ MIDI in MIDI out นะครับ ให้เพื่อนๆนำสาย MIDI ครับ สาย MIDI จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเครื่องดนตรีร้านเครื่องเสียงทั่วไปนะครับ หรือไม่ก็สั่งได้ที่พวก ร้านค้าออนไลน์ครับ Shopee Lazada น่าจะมีนะครับ ผมผมเห็นแวบๆอยู่นะครับ อาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ด้านหนึ่งก็ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันครับ อีกด้านสองด้านเหมือนกันครับ แบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆนำ สายด้านด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้า out รู out นะครับ รู out ที่กลองไฟฟ้าของเราครับ เสียบเข้าไปนะครับแน่นๆนะครับ ต้องให้แน่นๆเลยนะครับ แล้วก็แล้วนำสายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สายอีกฝั่งหนึ่ง ให้มาเสียบตรงที่ Input ให้มาเสียบที่เป็น Line In ของ ของ Audio Interface เรานะครับ เดี๋ยวผมจะหันให้ดูชัดๆ อ่า นี่นะครับสำหรับ Audio ใครที่มี Audio Interface ที่มี Line MIDI ส่วนใหญ่จะมีมีเกือบทุกรุ่นนะครับ อ่า ให้มาเสียบเข้าที่ In นะครับ นี่ In นะครับ ปึ๊บ โอเคครับ ปึ๊บ โอเคครับ ทีนี้เราก็ อ่า ทีนี้เราก็จะไปดู การตั้งค่าเสียงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเสียบสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดเครื่องกรองไฟฟ้าของเรานะครับ โอเค เปิดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกแบงค์ไปที่แบงค์ไหนก็ได้นะครับ ว่างๆ แบงค์ที่เรา ไม่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ไม่ค่อยได้ตีนะครับ เพราะเราจะให้ให้แบงค์นี้เป็นเป็นแบงค์ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับปลั๊กอินที่เราจะต้องใช้เลยนะครับ อ่าผมใช้เป็นแบงค์นี้แล้วกัน แบงค์ที่สองนะครับ อ่าทีนี้ก็มาเปิด ดูคอมพิวเตอร์เราครับ โอเค อ่าเสียงที่ผมจะใช้ อ่าเป็น sample เสียงวันนี้ก็คือเสียงจาก Additive Drum นะครับ อ่าเป็นปลั๊กอินจาก Additive Drum นะครับ ก็ ผมจะเปิดเป็น Standalone ขึ้นมา อ่าตัวนี้นะครับ Additive Drum ครับ โอเค โอเคครับ ลองฟังเสียงดิ มาไหมโอเค เสียงมาแล้ว อ่า เสียงมาแล้ว แต่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันมันไม่ตรงใช่ไหมครับ เสียงมันไม่ตรงตามแป้น อ่า จะมีแค่อ่าคลิกที่ตรงหน่อย ส่วนอันอื่นไม่ตรงตามแป้น ทีนี้เราจะมาดูวิธีอ่าการ อ่า ทำยังไงให้เสียงมันตรงกับที่แป้นที่เราจะตีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่นี่ครับ อ่าเพื่อนๆจะเห็น เป็นรูปนี่ไหมครับ รูป เครื่องหมายคำถามนี่ครับ question mark เนี่ยครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็มาที่ map window นี่นะครับ อ่า เพื่อนๆจะเห็นเป็น อ่า เป็นริมคีย์บอร์ดอย่างนี้นะครับ แล้วลองกด อ่า แต่ละริมก็จะมีเสียงของมันอยู่นะครับ อ่า นี่เพื่อนๆมาดูครับว่า กระเดื่องอ่ะกระเดื่อง มันอยู่คลิกไหน โอเค คลิกถูกต้องครับ สามสิบหก ทีนี้ snare ครับ snare ไม่มีเสียง ทีนี้เพื่อนๆลองมาดู snare ในนี้ครับ มันอยู่ไหนเอ่ย snare snare โอเค ตรงนี้คือ snare ครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย อ่า ตรงนี้คือ snare นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกที่ตรง อ่า snare open hit นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือเสียง snare นะครับ snare ให้เพื่อนๆเลือกตรง snare open hit นะครับ ที่เขียนว่า snare open hit นะครับ อยู่ที่ สามสิบแปด ส่วนในแป้นนี้ ไม่มีเสียง ไม่มีเสียง อยู่ไหนเอ่ย อยู่ที่อ่าอยู่ตรงแถวๆนี้ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวดูดิ อ่า นี่นี่หกสิบห้า ไม่มีเสียงว่างอยู่ วิธีการก็คือเราเลือกอ่าเมื่อกี้เสียงที่เราเลือกอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลากขึ้นไปเลยครับ ลากเสียงขึ้นไปอย่างนี้ปึ๊บ เดี๋ยวผมมาพักไว้นี้ก่อนนะ snare นะครับ อยู่ที่เมื่อกี้เท่าไหร่นะหก หกสิบห้า โอเคครับ snare open hit เอามาไว้ที่ หกสิบห้า โอเค ทีนี้ลองตีดูครับ โอเค ถูกต้องแล้วครับ นี่คือวิธีการเลือกเสียงต่างๆนะครับ อ่า คลิก snare วิธีการ set up hi-hat นะครับ ก็จะมีวิธีเซตค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเริ่มจากที่เริ่มที่ foot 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 close foot hi-hat ที่ pedal มันก่อนนะครับ อ่า foot close นี่โอเคถูกต้องครับ ก็ต่อไปก็เป็นอ่าเลือกเป็น close hi-hat นะครับ ให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆเลือกเป็น close tip นะครับ close tip hi-hat อ่า อย่างนี้นะครับ วิธีการเลือกอ่า close tip ก็คืออ่าการตี hi-hat แบบปิดนะครับ วิธีการ set up เพื่อนๆต้องเหยียบที่ pedal hi-hat ก่อนนะครับ เหยียบเหยียบค้างไว้ครับ อ่า ทีนี้ก็มาเลือกอ่ามาตีก่อนว่าอ่า hi-hat สมมติว่า hi-hat ผมตั้งไว้แป้นนี้ อ่า ถูกต้องครับ close tip ถูกต้องครับ โอเค อ่า foot ถูกต้อง อ่า เห็นไหมครับ foot foot ถูกต้อง อ่า นี่ close ถูกต้องครับ อ่า นี่ผมเหยียบค้างไว้นะ อ่า ถูกต้องครับ ต่อไปก็ทีนี้ก็ Open ตั้ง Open Hat ก็คือเราเปิดเท้าปล่อยไว้ แล้วก็มาหาเสียงอยู่ดิอ่ะอันนี้กลายเป็นเสียงทอม เราหา Open Hat ก่อนสิ Open Hat อยู่ไหนเอ่ยอ่าสมมติว่าผมเลือกเป็นไอเขียนไว้นี่ Open B ไว้นะครับ แล้วก็เคาะอยู่ประมาณไหนนะโอ้นี่เลยปึ๊บอ๋ออยู่หกสิบเจ็ดเลยหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดทีนี้มาเอาไอ้นี่ก็ได้เนี่ยผมเอาอ่านี่เสียง Open Hat โอเคครับอยู่ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดผมเอามาใส่แทนนะผมอ่าเอาทอมออกก่อนเคลียร์แป้นออกก่อนนะครับแล้วก็เอาลากมาใส่ปึ๊บหกสิบเจ็ดอ่าได้แล้วครับผมได้แล้วนะครับเสียง Open Hat แล้วก็เช็คอีกทีครับเหยียบฟุตอ่า foot control ต่อไปก็เป็น close โอเคเหยียบไว้แล้วก็ปล่อยปล่อย pedal แล้วก็ตี Open Hat ถูกต้องอ่าครับอืมนี่นี่เหยียบนะครับเหยียบตี close แล้วก็ปล่อยโอเคครับส่วนแป้นอื่นๆก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆหาเสียงอยากได้เสียงไหนไว้แป้นไหนเพื่อนๆก็ลากใส่ได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องอวิธีการ setup เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆ save ไว้เลยก็ได้ครับอ่าอย่างตอนนี้ผมผมทำไปเรียบร้อยแล้ว setup ของผมอ่า SPD สามสิบปึ๊บนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับ วิธีการเชื่อมต่อกลองไฟฟ้าของเราเข้ากับคอมพิวเตอร์ โดยใช้สาย MIDI ผ่าน Audio Interface ครับ ทีนี้ก็เราก็สนุกกับเสียงกลอง จากปลั๊กอินที่เราชื่นชอบจากเสียงที่เราชื่นชอบได้เลยครับ อย่าลืมครับอุปกรณ์ก็มีหลักๆก็คือกลองไฟฟ้า Audio Interface คอมพิวเตอร์ แล้วก็สาย MIDI นะครับ แค่นี้เพื่อนๆก็จะสนุกกับเสียงกลอง แบบที่ผมสนุก ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ